ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอกางกฎใหม่ดูชัดๆทำไมประตูโบโลไม่ถูกจับแฮนด์บอลทำแมนยูร่วงคาบ้าน มิดเดิลสโบรช์ได้ประตูในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นัดที่เจอกับแมนยูไนเต็ดเมื่อวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะตามกฎแล้วระบุว่ามันยังจะถูกนับให้เป็นประตูหากนักเตะไม่ได้ตั้งใจเอามือหรือแขนไปเล่นบอลจริงๆนัดดังกล่าวทีมเยือนมาได้ประตูตีเสมอจากผลงานของแมตต์ครูกในนาทีที่ หกสิบสี่หลังจากที่ดันแคนวัตมอร์เป็นคนผ่านบอลให้เขาทำประตูได้ อย่างไรก็ตามก่อนที่วัตมอร์จะผ่านบอลไปให้ครูกทำประตูนั้นบอลมันไปโดนมือของเขาในจังหวะที่เจ้าตัวพยายามตั้งเกมบุกอย่างชัดเจนจนทำให้ฝั่งแมนยูไนเต็ดพยายามประท้วงอย่างหนัก โดยถึงแม้ทีมงาน วี เอ อาร์ จะตรวจจังหวะนี้ย้อนหลังแล้วแต่พวกเขาก็ยืนยันว่ามันสมควรเป็นประตูเพราะมองว่าวัตมอร์ไม่ได้ตั้งใจทำแฮนด์บอล ทั้งนี้กฎแบบใหม่ระบุว่ามันจะถูกตัดสินเป็นจังหวะแฮนด์บอลได้ก็ต่อเมื่อนักเตะตั้งใจสัมผัสบอลด้วยมือแขนและขยับมือและแขนเข้าหาลูกบอลเท่านั้นโดยในขณะเดียวกันประตูก็จะถูกริบคืนได้หากบอลมันไปโดนมือและแขนของนักเตะที่เป็นคนทำประตูโดยตรง ต่อให้เขาจะไม่ได้ตั้งใจใช้อวัยวะเหล่านั้นช่วยในการทำประตูก็ตาม ดังนั้นหากอ้างอิงตามกฎแล้วล่ะก็กรรมการก็มองว่าจังหวะนี้คู่ควรกับการเป็นประตูเพราะวัตมอร์เป็นเพียงแค่คนที่ช่วยขึ้นเกมรุกไม่ใช่คนที่ทำประตูโดยตรงและถึงแม้การขึ้นเกมรุกของเขาจะมีจังหวะที่บอลไปโดนมือแต่มันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่การตั้งใจใช้มือช่วยแต่อย่างใด ลูกพี่ฟาดไม่ยั้งคีนสับเกมรุกแมนยูหลังร่วง เอฟ เอ ครับ คีนกล่าวว่าเกมในบ้านสองนัดก่อนหน้านี้น่ะพวกเขายิงได้แค่ลูกเดียวหมายถึงเกม เอฟ เอ คัพรอบสามที่ชนะแอสตันวิลล่าหนึ่งต่อศูนย์และเกมลีกที่เฉือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์เดียวกัน และคืนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาทำได้แค่นั้น ก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องที่แมนยูไนเต็ดกำลังหาทางที่จะทำให้ตัวเองชนะแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขากลับหาทางที่จะทำให้ตัวเองเป็นฝ่ายแพ้เจอแทนซะอย่างนั้นและนั่นไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลยคุณต้องตำหนิฟอร์มของพวกเขา จริงอยู่ว่าในครึ่งแรกพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่นี่พวกเขากำลังเจอกับทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะการแพ้คาบ้านในเกมบอลถ้วยให้กับทีมจากแชมเปี้ยนชิพไม่ใช่ผลงานที่ดีพอ ต้องโทษตัวเองชำแหละยับหลังแมนยูร่วง เอฟ เอ คัพคาบ้านขอขอบคุณบทความจากบอบู ตอนจบครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดเหนือกว่าทุกเหลี่ยมมุมทั้งรูปเกมที่ครองบอลบุกอยู่ข้างเดียวโอกาสทำประตูและสกอร์ที่นำหนึ่งต่อศูนย์ แต่ในเมื่อเพียบด้วยโอกาสขนาดนั้นแล้วดันฆ่าเขาไม่ได้คุณก็จะเดทหาเองเช่นนี้แหละ หนึ่ง ราล์ฟ รังนิกจัดทีมในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เซอร์ไพรส์เล็กน้อยตรงที่พอป็อกบากลับมาลงตัวจริงอีกครั้งนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวจริงเกือบทั้งหมดคือชุดใหญ่ยกเว้นผู้รักษาประตูที่สลับให้ดีนเฮนเดอร์สันเฝ้าเสาบ้างแต่ที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมถึงไม่ใส่เจสซี่ลินการ์ดเอาไว้บนม้านั่งสำรอง สอง ครึ่งแรกถือว่าเล่นกันได้ใช้ไหลเลยทีเดียว การต่อบอลทำชิ่งมีความแม่นยำ ว่าแล้วก็ลำเลียงลูกไปจู่โจมพลางหาจังหวะยิงใส่ผู้มาเยือนได้เป็นระยะ แม้คริสเตียโน่ โรนัลโดจะสังหารจุดโทษพลาด ก็ยังทำประตูขึ้นนำได้สำเร็จจากเจดอน ซานโช่ เท่านั้นไม่พอคู่แข่งจากแชมเปี้ยนชิพอย่างมิดเดิลสโบรไม่มีแมวน้ำอะไรเลย เกมรุกก็ฝืดเคืองมาก เกมรับก็ไม่ได้เหนียวแน่นสักเท่าไหร่ แต่เป็นแมนยูไนเต็ดเองนี่แหละที่ยิงทิ้งยิงขว้าง แถมยิงพลาดแบบไม่น่าพลาด แทนที่จะเผด็จศึกแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด โดยการยิงให้สิ้นซาก คู่แข่งจึงยังมีลมหายใจอยู่ในเกม เพราะตามหลังแค่ประตูเดียว สาม เหมือนแมนยูไนเต็ดจะไม่มีดวงนะครับ ต่อเมื่อดูดีๆคุณจะพบว่าไอ้ที่พลาดนะไม่ใช่ดวงไม่ใช่ดวงอะไรเลย มึงพลาดเองทั้งนั้น จังหวะที่เจดอน ซานโช่ชิปไปชนคาน บรูโน่ แฟร์นันเดสซ้ำแบบจ่อๆ ได้ห่วยแตกมากขอบอก เช่นเดียวกับจังหวะที่เขาฉกบอลจากคู่แข่งไปยิงชนเสาที่ยิงได้ไม่ดีพอ จุดโทษของพี่โดก็เหมือนกัน ยิงอะไรวะ แล้วไหนจะจังหวะอื่นๆอีกมากมายที่ควรจะเป็นประตู แล้วเอาไปยัดลงโถส้วม มีหนำซ้ำยังใช้ประโยชน์จากลูกเตะมุมไม่ได้เหมือนเดิม สี่ เรื่องแฮนด์บอลอันนำมาซึ่งประตูตีเสมอของเดอะโบโร จริงๆไม่ค่อยอยากจะพูดถึงสักเท่าไหร่ เพราะรู้ว่าจะต้องเจอกับความเห็นประเภทไหนจากคนบางประเภท จึงอยากให้ค่อยๆอ่านและทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผมต้องการจะบอกนะครับ อ่านให้เข้าใจแล้วค่อยแสดงความเห็นก็ได้ คือผมเข้าใจเรื่องกฎกติกาที่ปรับปรุงใหม่นะครับ หากฝ่ายรุกทำแฮนด์บอลแบบไม่เจตนา แล้วนำมาซึ่งการได้ประตู โดยตัวเองไม่ได้เป็นคนทำประตู ผู้ตัดสินมีสิทธิ์ที่จะไม่ว่าอะไรและปล่อยผ่าน ประตูที่เกิดขึ้นมันก็ตามนั้น แต่ผู้ตัดสินไม่จำเป็นต้องเถนตรงตามตำราขนาดนั้นก็ได้ ในเมื่อมือของดันแคนวัตมอร์มันช่วยให้เขา control บอลลง ก่อนส่งให้เพื่อนร่วมทีมทำประตู แม้จะไม่ตั้งใจผู้ตัดสินก็สามารถใช้ common sense ของตัวเอง พิจารณาได้ว่ามันสมควรเป็นประตูหรือไม่ หรือแบบนี้มันยุติธรรมสำหรับฝ่ายที่เสียประตูหรือเปล่า พูดง่ายๆว่าใส่ความเป็นคนเข้าไปก็เท่านั้นเอง สาบานว่าถ้าทีมที่ผมเชียร์ได้ประตูในลักษณะเดียวกันนี้ ผมก็ไม่เห็นด้วยกับผู้ตัดสินเช่นกัน แต่ช่างมันเถอะครับ อธิบายไปคงไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก เพราะสิ่งมีชีวิตบางจำพวก ไม่น่าจะเข้าใจเรื่องแบบนี้แน่ๆ ถือว่าข้อนี้ไม่มีก็แล้วกันนะครับ ห้า ทั้งหมดทั้งมวลแมนยูไนเต็ดก็คงต้องโทษตัวเอง โทษฐานที่เล่นไปเล่นมาแล้วดันเข้าอีรอบเดิมซะอย่างนั้น คือกระเสือกกระสนและดิ้นรนอย่างจงหนักในการเอาชนะคู่แข่ง พอยิ่งเร่งเครื่องก็ยิ่งร้อนรนจนผิดพลาด ทั้งๆที่มีโอกาสมากมาย แล้วปล่อยให้มันหลุดลอยไปในอวกาศ ไม่ต่างจากการสังหารจุดโทษลูกสุดท้ายของแอนโทนี อีลองกานี่แหละ โดนกันทั่วหน้า รังนิกติงแข้งแมนยูและกรรมการหลังร่วง เอฟ เอ คัพ รังนิกเผยว่าเราตั้งรับกันได้ไม่ดี เปิดพื้นที่มากเกินไปในจังหวะสวนกลับเร็ว แต่แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วประตูแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น มันน่าเหลือเชื่อมากๆ ที่ทีมผู้ตัดสินยืนกรานให้มันเป็นประตู เพราะมันเป็นจังหวะแฮนด์บอลอย่างชัดเจน ถ้าเป็นผมนะผมไม่จำเป็นต้องไปเช็คกับ วี เอ อาร์ ด้วยซ้ำไป กรรมการในสนามควรจะเห็นมันอย่างชัดเจนแล้ว แต่ วี เอ อาร์ ไม่ควรจะให้มันเป็นประตู เท่าที่ผมรู้นะทั้งกรรมการและทีมงาน วี เอ อาร์ ตัดสินว่ามันไม่ได้เป็นการตั้งใจทำแฮนด์บอล พวกเขามองว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่ผมถามหน่อยว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุได้ยังไง ถ้าเขาขยับมือขึ้นมาแล้วบอลมันไปโดนมือของเขา จนกลายเป็นว่าเขาคุมบอลได้จากการใช้มือของตัวเอง ผมมองไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นการไม่ตั้งใจในการใช้มือช่วยในการเล่นได้ยังไง กุนซือชาวเยอรมันยืนยันได้ว่าเจสซี่ลินการ์ดเป็นคนขอพัก จนทำให้ไม่มีชื่อติดทีมในเกมนี้เอง หลังจากก่อนหน้านี้ลินการ์ดออกมาบอกว่าตนไม่ได้ต้องการเวลาพักตามที่รังนิกพูดแต่อย่างใด โดยเกมนี้รังนิกใส่ชื่อผู้รักษาประตูเป็นตัวสำรองถึงสองคน เพราะไม่เหลือตัวเลือกในกลุ่มเอาท์ฟิลด์ที่จะใส่ชื่อเป็นตัวสำรองแล้ว กรณีของเจสซี่ผมก็บอกคุณไปตามข้อมูลของผม และตามรายงานที่ผมได้รับมานั่นแหละ แน่นอนอยู่แล้วว่าผมอยากมีเจสซี่อยู่ในทีมกับการลงเล่นนัดนี้ วันนี้เรามีนักเตะเอาท์ฟิลด์อยู่ในทีมน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งคนเลยนะ ดังนั้นทำไมผมถึงจะอนุญาตให้เขาได้พักสี่หรือห้าวันด้วยล่ะ ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ ผมก็ย่อมอยากจะใส่ชื่อของเขาอยู่ในทีมชุดนี้อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ดังนั้นมันก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะพูดเกี่ยวกับนักเตะที่ไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้ รังนิกเสริมว่าตนทำถูกแล้วที่อนุญาตให้เอดินสันคาวานี่ได้พักเพิ่มตามคำร้องขอของดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปี หลังจากมีบางฝ่ายมองว่ามันไม่เหมาะสมที่แมนยูไนเต็ดให้ไฟเขียวในเรื่องนี้ เขาเพิ่งลงเล่นให้อุรุกวัยมาเมื่อวันพุธ รวมถึงมีอาการเจ็ตแลกและยังต้องจัดแจงในเรื่องที่พัวพันกับการเดินทางอีก ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องสมเหตุสมผลหรอกที่จะให้คาวานี่มีชื่อในเกมนี้ ยังไงซะเขาก็จะไม่มีชื่อในเกมนี้อยู่แล้ว หมายถึงว่ายังไงตนก็จะไม่ใส่ชื่อคาวานี่อยู่ในทีมสำหรับเกมนี้แน่นอน เพราะอยากให้คาวานี่ได้พักแบบเต็มที่ เอียนไรท์ตำนานอาร์เซนอลออกมาตำหนิสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการสื่อสาร กรณีที่เจสซี่ลินการ์ดหยุดพักและไม่อยู่ในทีมชุดที่เปิดบ้านแพ้ดวลลูกจุดโทษต่อมิดเดิลสโบรตกรอบ สี่ เอฟ เอ คัพเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ไม่กี่วันก่อนรังนิกยืนยันว่าลินการ์ดที่อดย้ายทีมในช่วง deadline ของตลาดที่ผ่านมาต้องการพักเคลียร์สมองและน่าจะกลับมาซ้อมในวันจันทร์ที่ถึงนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นลินการ์ดออกมาทวีตตอบโต้เรื่องดังกล่าวว่าเป็นฝั่งสโมสรเองต่างหากที่แนะนำให้ตนหยุดพักและบอกด้วยว่าตนเป็นมืออาชีพและพร้อมทำเพื่อสโมสร หลังเกมที่ดวลจุดโทษแพ้แปดต่อเจ็ดตกรอบคาบ้านรังนิกออกมายืนยันว่าตนไม่ได้เป็นคนแนะนำให้ลินการ์ดหยุดพักเนื่องจากต้องการใช้งานนักเตะ ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดอีกครั้งภายในสโมสรแมนยูไนเต็ดเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ของอองโตนี่มาร์กซิยาล ไรท์พูดถึงเรื่องนี้ว่าการสื่อสารมันขัดข้องคุณมีผู้เล่นที่บอกว่าเขาต้องการลงสนามจากนั้นผู้จัดการทีมออกมาบอกว่าลูกทีมต้องการพัก สำหรับผมมันดูเป็นเรื่องแปลกสำหรับเจสซี่เขาเป็นคนที่แทบจะไม่ได้อยู่ในทีมแต่เราก็เห็นว่าเขาทำงานหนักมากแค่ไหนเขาย้ายไปเวสต์แฮมและทำผลงานได้ดีมาก เขาเป็นใครสักคนที่ต้องการมีเส้นทางที่ดีกับแมนยูไนเต็ดเกมนัดชิงเลิศสี่นัดที่พวกเขาได้ลงเล่นนับตั้งแต่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันออกไปเขาลงเล่นทั้งสี่นัดและยิงสามประตู ทั้งหมดของเขาคือต้องการทำให้ดีสำหรับสโมสร เพราะงั้นผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงออกมาพูดแบบนี้ เขาโดนหลายคนบอกว่าเขาไม่ต้องการลงเล่นเพื่อสโมสรการดูแลนักเตะมันอยู่ตรงไหนเขากล่าว ลุงรังนิกพูดทำไมคาวานี่โดนแฟนแมนยูจวกยับหลังขอพักเพิ่ม แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจกรณีที่เอดินสันคาวานี่กองหน้ามากประสบการณ์ขอเวลาหยุดพักเพิ่มหลังเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่อราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวออกโรงยืนยันว่าเอลมาทาดอร์เรียกร้องขอวันหยุดเพิ่มเพราะเหนื่อยล้าจากการเดินทางไปรับใช้ชาติ และนั่นทำให้นักเตะไม่อยู่ในทัพปีศาจแดงเกมพบมิดเดิลสโบรช์ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ วันศุกร์นี้ สำหรับกรณีดังกล่าวสร้างความไม่พอใจอย่างแรงให้กับสาวกเรดอาร์มี่โดยพวกเขาได้แสดงความเห็นผ่านทวิตเตอร์เว็บไซต์ยอดฮิตว่าการกระทำของคาวานี่ดูเหมือนไม่ให้เกียรติสโมสรเขาไม่ให้ความเคารพต่อสโมสรมากๆแต่แฟนบอลรักเขาเพราะเขาวิ่งสไลด์เขา และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการเล่นให้ทีม ขณะที่บางรายระบุว่าเอดินสันนายล้อเล่นใช่ไหมผู้เล่นไร้ประโยชน์อีกคนที่ได้รับเงินหกหลักส่วนอีกรายเสริมว่าคาวานี่แสดงออกมาตลอดว่าอยากย้ายทีมผมรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้จริงๆ ทางนี้คาวานี่เพิ่งลงสนามช่วยอุรุกวัยในเกมชนะปารากวัยและเวเนซุเอลาโดยมีรายงานว่านักเตะจะกลับมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดช้ากว่าที่กำหนดเอาไว้ในแผนเดิม ซึ่งได้รับอนุญาตจากนายใหญ่เลือดดอยช์แล้ว มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแข่งขันกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปเพื่อชิงตัวมัตไทเดลิกปลากำลังของยูเวนตุสมาร่วมทัพช่วงซัมเมอร์ แข่งวัย ยี่สิบสอง ปีลงสนามรับใช้มาลายไปทั้งหมด เก้าสิบแปด นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยซีซั่นนี้เขาลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสาม เกม แม้เซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ยังเหลือสัญญาที่ตูรินอีก สอง ปีครึ่งแต่เอเย่นอย่างมิโนไรโอลาเปิดเผยว่าแข้งรายนี้เปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้ เดลิกถูกเชื่อมโยงกับสโมสรใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนามาตลอดโดยเชื่อกันว่าทั้งสองทีมอาจเป็นจุดหมายถัดไปของแข้งรายนี้ ล่าสุดเกาโชแมกกาโตเปิดเผยว่าปีศาจแดงก็เป็นอีกทีมที่สนใจคว้าตัวเดลิกไปร่วมทัพโดยเตรียมเดินหน้าคว้าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมดังจากแดนผู้ดีเคยตกเป็นข่าวกับเดลิกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แต่มีรายงานว่าโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเป็นกุนซือในขณะนั้นปฏิเสธโอกาสดังกล่าว คาดกันว่าแฮร์รี่ แม็กไกวร์ ราฟาแอล วารานและวิกเตอร์ ลินเดเลิฟจะยังเป็นส่วนหนึ่งของแผงหลังยูไนเต็ดซีซั่นหน้าขณะที่เอริกไบยี่กับฟิลโจนอาจถูกปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์ ราล์ฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวแมนยูไนเต็ดเผยเหตุผลที่ดอนนี่ฟานเดอเบกไม่ค่อยได้โอกาสลงเล่นมากนักกับทัพปีศาจแดงพร้อมยืนยันนักเตะยังมีอนาคตกับทีมและเชื่อว่าจะแสดงศักยภาพสุดยอดในการเล่นแบบยืมตัวกับเอเวอร์ตัน อย่างไรก็ตามแม้ฟานเดอเบกจะไม่ค่อยได้ลงเล่นจนต้องย้ายไปกับเอเวอร์ตันชั่วคราวแต่กุนซือชาวเยอรมันยังเชื่อมั่นว่านักเตะมีอนาคตกับสโมสร คำถามเรื่องการแข่งขันในทีมควรจบได้แล้วก็เหมือนกับปอล ป็อกบา ผมเห็นเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางในฐานะผู้เล่นหมายเลขหกหรือหมายเลขแปด เรามีนักเตะฝีเท้าดี สองถึงสาม รายในตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามมากนัก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีพอสำหรับพรีเมียร์ลีกหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมั่นใจว่าเขาได้ลงสนามมากขึ้นที่เอเวอร์ตันและแสดงคุณภาพของเขาออกมาให้เห็น เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและในช่วงเก้าหรือสิบสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้รู้จักเขาผมรู้ว่าเขาได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ยอดเยี่ยมและผมขออวยพรให้เขาโชคดีทุกด้านผมยังติดต่อกับเขาและอวยพรให้เขาพบกับสิ่งดีๆกับการเล่นให้กับเอเวอร์ตันรังนิกร่ายยาว แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าต้องการทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวโรนัลด์ อาราโฮเซนเตอร์แบ็กบาร์เซโลนามาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากสเปน ยักษ์กาตาลันกำลังมองไปยังการต่อสัญญาใหม่กับบรรดาผู้เล่นจำนวนหนึ่งหลังตลาดซื้อขายเดือนมกราคมปิดตัวลง ซึ่งอาราโฮวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นหนึ่งในนั้น ดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยจะหมดสัญญาในถิ่นคัมป์นูถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม และมาก้าก็รายงานว่าเขาได้รับความสนใจจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนื่องด้วยพัฒนาการที่เด่นชัดของเขา สื่อใหญ่ของสเปนระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเคลื่อนไหวอย่างแข็งแกร่งมากที่สุดเพื่อเซ็นสัญญากับอาราโฮและยินดีที่จะยื่นข้อเสนอครั้งใหญ่ให้กับผู้เล่นโดยที่ตัวของอาราโฮเองก็ทราบดีถึงความสนใจของผีแดง บาร์ซ่าเองก็ต้องการที่ต่อสัญญาใหม่กับนักเตะแต่อาราโฮได้ตอบปฏิเสธไปในครั้งแรก แมนซิตี้คู่แข่งร่วมเมืองของยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในหลายทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอาราโฮเช่นกันหลังจากที่เป๊ป กวาร์ดิโอลามีรูปถ่ายร่วมกับเอ็ดมุนโด คัปซีเอเย่นของเขาเมื่อต้นสัปดาห์นี้ เซนเตอร์แบ็กรายนี้ลงเล่นให้บาร์ซ่าไปแล้ว หกสิบสาม เกมหลังจากแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ดาบิด เดแคนายด่านแมนยูไนเต็ดใช้ผลงานเซฟมือระวิงชนะใจแฟนบอลและคณะกรรมการคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการระบุว่าจอมหนึบสเปนิชคือผู้รักษาประตูคนล่าสุดนับจากเฟรเซอร์ ฟอสเตอร์ของเซาท์แฮมป์ตันที่ได้ตำแหน่งเดียวกันนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบหก เดเคอาสร้างผลงานระดับโลกกดไป ยี่สิบสอง เซฟให้ยูไนเต็ดจากการลงเฝ้าเสา สี่ นัดเดือนมกราคมที่ผ่านมา แบ่งเป็น ห้า เซฟเกมแพ้ต่อวูฟ ศูนย์ต่อหนึ่ง บวกอีก เจ็ด เซฟเกมเสมอแอสตันวิลล่า สองต่อสอง เข้าฝักอีก แปด เซฟเกมชนะเบรนท์ฟอร์ด สามต่อหนึ่ง และปิดท้ายด้วยคลีนชีทเกมเอาชนะเวสต์แฮมคู่แข่งแย่งสี่อันดับแรกที่ผล หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนภาพรวมฤดูกาลนี้เดเคอาทำไปแล้วมากถึง แปดสิบสี่ เซฟ มากกว่าอันดับสองอย่างอิลลองเมสลิเย่ของลีดถึง สิบสาม ครั้ง เกียรติยศนี้ถือเป็นหนแรกของโกวัย สามสิบเอ็ด ปีหลังจากลงเฝ้าเสาไปแล้ว สามร้อยหกสิบเอ็ด นัดบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กดไป หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คลีนชีต โดยมือกาวสเปนิชชนะโหวตมกราคม สองพันยี่สิบสอง เหนือช็อตลิสต์คนอื่นอย่างจารอดโบเวน เควินเดอบรอย แจ็คแฮร์ริสัน ชูอัลมูตินโย และเจมส์วอร์ดพราว ทำเนียบนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สิงหาคม มิคิล อันโตโนจากเวสต์แฮม กันยายน คริสเตียโน่ โรนัลโด้จากแมนยูไนเต็ด ตุลาคม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล พฤศจิกายน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูล ธันวาคม ราฮีม สเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ มกราคม ดาบิด เดคยาจากแมนยูไนเต็ด หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ